ซ้ำ
ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี บ้านพระครูตินะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารโป่งแยงแอ่งดอยนะครับ ที่แม่ริม นะครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ เพื่อนๆบางท่านอาจจะเห็นผมได้ไลฟ์สดไปบ้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า ผมมีบ้านพักอยู่ที่แม่ริมนะครับ แล้วก็นานๆก็จะได้มาใช้พื้นที่บ้านพักแห่งนี้ แต่วันนี้ถือโอกาสดีเมื่อทานมาทานอาหารที่ร้านโป่งแยงแอ่งดอยนี้นะครับนะ ก็อยากจะถือโอกาสนี้ประกาศนะครับ ผู้โชคดี ที่นะครับแคปหน้าจอพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าท่านก็จะเป็นท่านที่โชคดีเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นก่อนนะครับ ที่เราแจ้งท่านไว้ ก็ขอถือโอกาสนี้แจ้งนะครับ ผู้ที่โชคดีคือ ท่านที่ใช้นามว่าไอ้กบนาหนึ่งนะครับ ไอ้กบนาหนึ่งนะครับ ท่านคือท่านที่โชคดี หากท่านมีเวลานะครับ หากท่านมีเวลา ผมเปิดบ้านพระครูตินะครับ วันที่ห้าตรงกับวันอาทิตย์ธันวานะครับห้าธันวาตรงกับวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลานะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงสองทุ่ม จนถึงทุ่มครึ่งกันแล้วกันนะครับ ถ้า ท่านที่ใช้นามแฝงว่าไอ้กบนาหนึ่งนะครับ เรียนเชิญไปรับพระองค์ดังกล่าวพร้อมด้วยเกียรติบัตรผู้ครอบครอง นะครับ ทีนี้มีข่าวดีต่อเนื่องครับสำหรับยังมีอีกสิบท่านนะครับ ที่เราไม่ได้แจ้งไว้ ก็จะได้ พระของขวัญเป็นหลวงปู่ทิมนะครับผงพรายใหญ่พรายเล็กลูกอม อีกสิบท่านนะครับสิบท่านนี้เดี๋ยวอ่าอ่าเขาเรียกอะไรนะแอดมินนะแอดมินนะครับ คือลูกสาวผมเนี่ยนะครับ คุณพุทธพรบุญเกียรติจะประกาศให้ทราบในเขาเรียกอะไรในไลน์ในอะไรเนี่ยนะครับหรือในกลุ่มของเราอีกทีหนึ่งนะครับถือโอกาสนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ และอย่าลืมติดตามกันให้ยาวๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดกระดิ่งด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ